ตอนนี้กำลังจะทำ พิธีทอดกฐินเนาะก็เตรียมการกันก่อนนักศรัทธาจะทำก็กำลังเดินทางมากัน
โตไปหมดแล้วอ่ะ
รักจะได้กัน
โมทนาวิญา
ณวัดศรีเต้าวนารามแห่งนี้ จงได้ยกโทษโปรดอโหสิกรรมข้าพเจ้ากับแม่ทองอยู่ปันทะและแม่บุญแถมโสภาด้วยนะคะ ที่ได้น้อมนำต้นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาน้อมนำถวายณวัดเต้าวนารามแห่งนี้ เพื่อเป็นสักขีพยานในธรรม ขอทวยเทพทุกพระองค์ทุกหมู่เหล่าจงได้โปรดรับทราบรับรู้เป็นสักขีพยานในธรรมด้วยเถิดสาธุสาธุ และอีแม่ไปตั้ง
สาธุสาธุสาธุ ครับ วันนี้คุณโยมก็มาถวายพระทหารเพลแด่พระที่มา ร่วมงานบุญกฐินวันนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาภวัตวันตรายโยสุขีที ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุ
วงเล็บลำชวน
ยัง ย้ายนี่อีกเอาเลย
นี่
เป็นโมนั่นนี่
บ้านนี้งานหลังงานแจงเดียว
ครับสำหรับงานบุญวันนี้เนาะงานบุญกฐินวัดกุเต้าวนารามตำบลวิเชษฐนครอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปางก็ได้มี
การนำของพ่อผู้ใหญ่บ้าน
พ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
บ้านท่าหมูซีบอก
ผู้ใหญ่วินัยจันทราอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4แม่ชีจุติภาเทวาพิทักษ์ แม่
ทองอยู่ปัง
แม่ทองอยู่แม่
แม่จันมัน
จันมั่นแม่
บุญแถมโสภา
ผู้แทนครับวันนี้ได้มาถวายพระทหารเพลน้ำดื่มก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ ครับก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนาะที่ได้ร่วมบุญร่วมอนุโมทนาบุญงานกฐินกันในวันนี้ วัดกูเต้าวนารามตำบลวิเชตนครอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปางวันนี้ผมก็ได้ฉันภัตตาหารเพลจากคณะศรัทธาญาติธรรมที่มาถวายเมื่อสักครู่นี้เนาะวันนี้เดี๋ยวก็จะขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวขอติดตาม พบกันในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง